สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ mx5 นะฮะวันนี้เพิ่งออกรถตัวนี้นะ เดี๋ยวก่อน นี่พี่ลูกค้าเก่าเอารถมาทำสองสามคันแล้ว ก็เอา mx5 เนี่ย ไปซื้อมาปุ๊บ ออกจากเต็นท์ปุ๊บมาทำท่อเลย คันนี้เป็นชุดท่อ EURO ARTS EXHAUST นะฮะ คอนเซปต์ก็คือ ต้องเปิดเสียงได้ แล้วให้ก็ปิดเสียงให้เงียบได้นะครับ งานใต้ท้องรถเราเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือหม้อสูตร EURO ARTS EXHAUST นะครับ แล้วก็มีระบบวาล์วเปิดปิดเสียงนะครับสแตนเลสเป็นงานดัด CNC นะครับ ดูนะฮะเพื่อความแข็งแรงนะครับ โค้งแต่ละโค้งเนี่ย ดัดมาก็จะแข็งแรง มีหม้อพักสูตรอะไรเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปเสียงนะครับ ว่าเปิดปิดแล้วจะเป็นยังไงและอัตราเร่งด้วยนะครับ โอ้ขับสนุกเลยอะ mx5 นะครับ ทดสอบอัตราเร่งให้ดูนะครับ กับชุดท่อสูตร EURO ARTS EXHAUST ปรับเสียงได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นรีโมทของเรานะฮะเป็นระบบวาล์วลม vacuum นะครับ ที่ผมแปะไว้ตรงนี้มันจะได้เหมือนเป็น option รถนะครับ ว่าเวลาปิดเนี่ย เข้าบ้านกลางคืนนะครับ ถึงจะเป็นรถสปอร์ตนะฮะก็เงียบนะครับ จะตรวจตลอหรือว่าจะเข้าด่านหรือจะสตาร์ทกลางคืนเนี่ยพอเรามีชุดวาล์วเปิดปิดตัวนี้ก็เงียบกริบเลยนะครับ แต่พอต้องการ performance ในรอบสูง หรือว่าต้องการเสียงให้ซุปเปอร์คาร์นะครับ เราก็เพียงแค่กด on เท่านี้นะครับ อัตราเร่งก็ตืดแล้วก็เสียงก็เร้าใจแบบสปอร์ตซุปเปอร์คาร์แบบนี้ได้เลย สนใจนะครับ มาจัดชุดท่อ EURO ARTS สูตร Exhaust นะครับ ปรับปิดเสียงได้เนี่ย มาอาร์ทท่อซิ่งได้เลยของเราทำมานานแล้วนะครับ กับชุดท่อพวกวาล์วเปิดปิดเนี่ย ไม่แพ้ของนอกแน่นอนนะครับ ทั้งงานคุณภาพท่อแล้วก็งานสแตนเลสหรือเสียงของเราเนี่ยไม่แพ้ของนอกแน่นอนครับ ที่สำคัญสูตรลับหญิงทองหล่อครับผม ขอบคุณครับ